พูดหยุดโกงแคมเปญงง อีแคมเปญ พูดหยุดโกงแคมเปญ อีพวกที่รับก็คือ เขาพูดกันมาตั้งนานแล้วค่ะประชาชนพูดคำว่าแหมเขาพูดมากคำว่าหยุดโกงค่ะ เขาพูดเยอะกว่านั่นค่ะ แล้วเขาพูดมาตั้งนานแล้วค่ะเยาวชนเนี่ยเขาพูดมาตั้งนาน แต่ประเด็นคือ เวลามันจะโพสอะไรเนี่ย ทีหลังมึงช่วยแบบ มึงช่วยแบบลบเขาก๊อปมาให้มึงอ่ะมึงลบสักนิดนึง มึงช่วยลบสักนิดมันจะได้ดูไม่โป๊เกิน แคมเปญอะไร คิดจะแบบให้คนเนี่ยออกมาพูดคำว่าหยุดโกงพูดหยุดโกงยังต้องจ้าง ต้องเป็นคนยังไงอ่ะ ขนาด อีดอกบ้านเมืองเนี่ยชิบหายแล้วเอกสารพิสูจน์ไม่ได้เนี่ย ต้องบอกว่าอะไรนะ พูดหยุดโกงถ่ายรูปสีแดงๆดำๆแดงๆเขียนแล้วหยุดโกงโพสอย่างนี้ และแต่ละโครงการสิบยี่สิบสามสิบปีแล้วนานแล้ว โครงการนั่นโครงโครงการปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันดิฉันบอกได้เลยนะคะสมควรพูด ที่สุด พูดที่สุด บุกรุกพื้นที่ป่ามึงพูดดิว่าโกงไหม กูก็แบบ กูก็แบบรู้สึก เคลือบแคลงอยู่ในใจว่ามันจะโกงหรือเปล่านะนาฬิกาสามสิบเรือนที่ยืมเพื่อนมาแต่ละเรือนเนี่ยหลายบาทอยู่นะโกงหรือเปล่านะ เงินเจ็ดล้านกว่าบาทภาษีของประชาชนเนี่ยคนที่เป็นผู้รับยังไม่รู้ว่าใครหรือเปล่าแบบนี้โกงไหมคะโครงการนี้โกงไหมคะ โครงการหยุดพูดเลยนะ หยุดพูดโกงเนี่ยโกงไหมคะ เอาโครงการมึงก่อน เอาโครงการมึงก่อน กรณี ของ คุณอนุทินไม่ทนฟ้องณวัฒน์วิโรจน์ ไลฟ์ให้ไลฟ์ทำให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชังต่อให้สองคนนี้เขาไม่ได้พูดนะคะคนเขาก็เกลียดมึงอยู่แล้วค่ะ โควิดมันเป็นไข้หวัดกระจอกมึงจำได้ไหม วันนี้ประเทศไทยมีคนมีคนติดเชื้อจากโควิดเป็นล้านคนเนี่ย มันกระจอกใช่ไหม กระจอกไหมกูถามเนี่ยกระจอกเปล่า กระจอกไหมโรคที่เป็นอยู่ที่มึงคุมไม่ได้ตอนนี้กระจอกไหม ทำงานคนเดียวทำงานทีหนึ่งห้าสิบกว่าตำแหน่งมึงแยกร่างได้เหรอ มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเดี๋ยวกูกูด่าเป็นพระอินทร์เดี๋ยวกูหาว่ากูนั่นอีก ด่าแรงอีก